สวัสดีครับพี่น้องชาว Garpor Variety ครับคลิปชี้เป้ารถเก่าวันนี้นะครับเราก็มีรถตู้มานำเสนอกันนะครับวันนี้เป็น Toyota Hiace ครับเป็นตัวเครื่อง สามพัน นะครับตัวดีเซลนะคันนี้เป็นตัว รถตู้หลังคาเตี้ยนะครับช่วงสั้นนะรถ เป็นรถปี สองพันสี่ ครับ คันนี้ผู้ขายลงไว้ว่าฟรีดาวน์นะครับราคาค่าตัวเขาตั้งไว้ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ผ่อนงวดละ หกพันเก้าร้อยแปดสิบ ครับ สามสิบหกงวดนะก็ใครสนใจยังไงก็สามารถติดต่อไปได้ครับผ่านลิงก์ด้านล่างคลิปนะครับผมทิ้ง ลิงก์ผู้ขายไว้ให้ด้านล่างคลิปเช่นเดิมครับมีเบอร์โทรอยู่นั้นเรียบร้อยนะครับ เข้าไปพูดคุยสอบถามได้นะครับ รายละเอียดคันนี้ครับเป็นรถตู้หัวจรวดครับช่วงสั้นนะเครื่องดีเซล ห้า แอล ครับ รถบางเดิมครับ เครื่องเกียร์ช่วงล่างดีครับแอร์เย็นภายในสวยครับเบาะครบนะครับนะไม่แตกไม่ช้ำครับแม็กเป็นขอบ สิบห้า ครับยางใหม่นะครับ สภาพพร้อมใช้งานครับผม คันนี้ ถูกใจยังไงก็แนะนำครับเข้าไปดูนะไปลองขับลองเทสดูก่อนครับเพื่อความสบายใจก่อนตัดสินใจจ่ายเงินครับ รู้สึกว่าเจ้าของน่าน่าจะเป็น เต็นท์เต็นท์รถนะครับนะ เจ้านี้นะครับผมเจอก็ นำมาชี้เป้ากันครับเพราะว่าคันนี้สภาพค่อนข้างจะสวยนะครับจากที่ดูในรูปนะใครที่หารถตู้อยากจะได้เอาไว้เป็นรถครอบครัว ราคาประหยัดแล้วก็ออกทริปท่องเที่ยวต่างๆก็ลองดูนะครับนะเพราะว่าเป็นรถนั่งนะคันนี้รถอยู่ถนนเทพารักษ์นะครับจังหวัดสมุทรปราการนะครับ ก็แนะนำ ให้เข้าไปดูตัวจริงกันด้วยครับก่อนตัดสินใจจ่ายเงินนะครับนะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ครับฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับมีรถเข้ามาใหม่ๆท่านจะได้ไม่พลาดครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ